ตัวแทนชาวไร่หารือสอน ขอเงินช่วยอ้อยสดหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เรื่องหักเงินอ้อยไฟยังเห็นต่าง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ bao chon กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีโรงงานน้ำตาลที่จะเปิดหีบนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งโรงงานน้ำตาลนะครับคือโรงงานน้ำตาลเคทิสนั่นเองนะครับโรงงานน้ำตาลเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดนะครับ ซึ่งมีกำหนดวันเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก จะรับแจ้งคิวในวันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสาม นาฬิกานะครับและจะเริ่มหีบอ้อยในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้า นาฬิกา นะครับสำหรับพี่น้อง ที่ ทำสัญญากับโรงงานน้ำตาลเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนล สำหรับพี่น้องนะครับ โรงงานน้ำตาลเกษตรไทยนะครับก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ เตรียมตัดอ้อย ส่งกันเลยทางโรงงานก็รณรงค์ตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับตามที่แจ้งกันไว้นะครับ มาอีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยกันเลยทีเดียวนะครับ คือการหารือระหว่างตัวแทนของพี่น้องชาวไร่อ้อย สี่องค์กร ของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับสี่สถาบันที่ดูแลกำกับดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยกันอยู่นะครับก็เข้าหารือ กับทางสอนนะครับเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก ณ ห้องประชุมสอนชั้นหนึ่งนะครับ ในวันพุธที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเวลา สิบ นาฬิกาผู้แทนชาวไร่อ้อย สี่ องค์กร ได้เข้าหารือกับท่านเลขาสอน นายเอกพัฒน์วังสุวรรณนะครับ เรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก ซึ่งก็มีประเด็นการหารือนั้นนะครับก็คือ หนึ่ง การตัดอ้อยสด ให้ตัดโคนนะครับตัดยอดไม่มีใบเขียว กาบใบในส่วนที่เป็นสีน้ำตาล ไม่ถือเป็นสิ่งปนเปื้อนนะครับ คือไม่มีใบเขียวนะครับตัด โคนตัดยอดนะครับ กาบใบในที่เป็นสีน้ำตาลนั้นที่ห่อหุ้มเป็นสีน้ำตาลนั้นไม่ถือว่าเป็นสิ่งปนเปื้อนนะครับสำหรับแนวทางการตัดอ้อยสดในปีนี้นะครับ และสองนั้นชาวไร่อ้อยนะครับเสนอให้ภาครัฐเพิ่มเงินช่วยเหลืออ้อยสดจากหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อตันนะครับซึ่งก็เป็นการขอเงิน ที่ทางภาครัฐ จะช่วยเหลือตัดสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตามโครงการของรัฐบาลที่กระทรวงอุตสาหกรรมดำเนินงานมานะครับก็จะขอเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อตันอ้อยนะครับ ซึ่งเพราะว่าต้นทุนของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั้นก็เพิ่มขึ้นณปีนี้นะครับก็จะขอเพิ่มในการที่จะตัดอ้อยสดนะครับ สาม การหักเงินค่าอ้อยไฟไหม้ราชการยืนยันให้มีการหักเพิ่มตันละห้าสิบบาท เมื่อแต่ก่อนนั้นหักสามสิบบาทนะครับ ทางราชการ ขอให้เพิ่ม ตันละห้าสิบบาทนะครับก็จะเป็นตันละแปดสิบบาทนะครับ ขณะที่ชาวไร่อ้อยยังไม่มีข้อยุติในการหักเพิ่มนะครับซึ่งชาวไร่อ้อยก็ยังไม่ ยอมรับนะครับในการที่จะหักเพิ่มอ้อยไฟไหม้นั่นเองนะครับ ซึ่งในประเด็นเรื่องเงินอ้อยไฟไหม้จ่ายคืนอ้อยสด แนวโน้มจะจ่ายคืนเป็นรายเขตทั่วประเทศนะครับ ในการที่จาก เงินหักเงินอ้อยไฟนะครับแล้วก็จะจ่ายคืน น่าจะเป็นรายเขตนะครับ ซึ่งข้อเสนอนี้ก็ยังไม่ได้ข้อยุตินะครับก็ยังต้องนำไปพิจารณาในการประชุมกน.อีกครั้งนะครับทางภาครัฐเสนอมา ที่จะหักอ้อยไฟเกินนะครับ พี่น้องชาวไร่ก็ยังยอมรับไม่ได้นะครับส่วนพี่น้องชาวไร่ก็ขอ การตัดอ้อยสดนั้นนะครับ ก็ขอเพิ่มเป็นตันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับจากเดิมที่เป็นตันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับก็ขอเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็รอดูกันต่อไปนะครับการประชุมกน.จะเป็นอย่างไร